ว่าเราต้องการมันสมองคืนสู่ท้องถิ่น เราเชื่อในคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นบัณฑิต และจากความรู้ที่เราได้ เล่าเรียนมา
ครับ
การศึกษาเนี่ยมันมีหลายจุดประสงค์
ฮะ
มีหลายนิยาม
ครับ
ส่วนใหญ่ อาจารย์ก็รู้ว่าบ้านเราก็จะเอานิยามการศึกษาของ เบนจามินบลูมหรือไม่ก็จอห์นดิวี
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะจำได้แค่ว่าการศึกษาคือความเจริญงอกงาม <laughs> ทีนี้มี
เจริญงอกงาม
professor ท่านหนึ่งที่มหาวิทยาลัยชิคาโกเนี่ย ชื่อ professor Houle H O U L E
อืม
ไซริลฮู เขียนนิยามการศึกษาไม่เหมือนใคร
อืม
ท่านเขียนว่าการศึกษาคือการพัฒนาความไวต่อการเปลี่ยนแปลง
อืม
นี่ถ้าแปลเป็นไทย
ครับ
คือ เป็น sensitiveness development คือการศึกษาจะทำให้คนรับไวเข้าใจไว เปลี่ยนได้ไวปรับตัวได้ไว ซึ่งผมว่าใช่ แล้วผมก็ชอบนิยามคำนี้มาก ผมก็ยึดถือนิยามของ Professor Hu เนี่ยมาตลอดว่าการศึกษาคือการทำให้คนเปลี่ยนแปลง แต่ทีนี้พอมามองดูบ้านเรา ที่เราเกิดมาที่เราเติบใหญ่มามองดูท้องไร่ท้องนา มันมีแต่ล้าหลัง แล้วเราก็มองเห็นความไม่เท่าเทียมของชนบทกับเมือง
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการจัดสรรทรัพยากรเม็ดเงินงบประมาณ
อืม อืม
การดูดคนการดูดทรัพยากรออกจากท้องถิ่น
ครับ
ต้องส่งส่วยสาอากรมาตั้งแต่สมัย อยุธยา
อืม
เข้าสู่เมือง
ครับ
เรายังส่งกำลังคน ไปดูแลเมืองไปสร้างเมือง
ครับ
โดยหันหลังให้กับท้องถิ่นหันหลังให้กับพ่อแม่หันหลังให้กับบ้านเกิด
อืม
ผมก็เลยทำโครงการบัณฑิตคืนถิ่นซึ่งไม่มีใครทำ
อืม
ในโลกนี้ ไม่มีใครทำในโลกนี้ ผมจึงกล้าพูดว่าคำว่าบัณฑิตคืนถิ่นผมเป็นคน แรกที่คิดคำนี้
ครับ
และโครงการบัณฑิตคืนถิ่นผมก็เป็นคนแรกที่ทำ
อืม
แต่ก่อนจะทำเนี่ยผมก็โดยธรรมดาของ ความเป็นครูบาอาจารย์ ก็จะ รีวิว ว่าเคยมีใครทำ
อะไรอืม
นำร่องเป็นตัวอย่างบ้างไหม
อืม
ที่เป็นบัณฑิตคืนถิ่นจริงไม่มีอาจารย์ไม่มีเลย
ครับ อืมอืม
จะมีก็เฉียดเฉียด
อืม
นะ ทีนี้พอมาถึงบ้านเรามันก็จะมีโครงการที่ล้มเหลว
อืม
มากมาย
อืม
เช่น โรงเรียนโรงนา ที่ตาลสูมอุบล
อืม
ที่อบรมเยาวชนให้เงินให้เบี้ยเลี้ยง
อืม
เสร็จแล้วก็ให้เม็ดเงินไปตั้งต้นแต่แล้วก็ไม่ทำหรือโครงการที่เราเห็นมาเร็วๆเนี่ยเช่นต้นกล้าอาชีพ
สลาย ครับ
ก็แห้งตาย ที่ยังเหลืออยู่ก็คือโครงการเพชรในตม แต่ว่าเป็นโครงการที่ ได้รับ ความอนุเคราะห์จากองค์สมเด็จพระเทพอยู่ประสานมิตรก็คือผลิตครู คือครูอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็มีเขาเรียก หลักประกันบรรจุงานหลังจากจบ
การจบ
แต่รุ่นแรกๆก็เพชรไม่คืนตมเหมือนกัน
ไม่คืนตมกัน <chuckles> เพชรหายจากตม
พอเจียระไนเสร็จเป็นเพชรแล้วไม่คืนแล้ว
อ่า <coughs> ไม่คืนแล้วไม่เข้าตมแล้ว
ทีนี้บัณฑิตคืนถิ่นเนี่ย
อืม
เป็นความสำคัญ
อืม
แต่มันเป็นโครงการที่โคตรยาก
อืม
เหมือนเข็นครกขึ้นเขาอะ
ครับ
ใครอยากจะคืนบ้านเกิดเมืองนอนที่มันแห้งแล้ง
อืม
ถ้าเป็นหนุ่มก็ไม่มีสาวสวยให้จีบด้วยในหมู่บ้านใช่ไหมเข้าเมืองหมดใช่ไหม
เข้าเมืองหมด
ถ้าเป็นสาวก็ไม่มีหนุ่ม
อืม
คนทุกคนก็ถามว่าแล้วจะมาทำอะไร
อืม
จึงจะอยู่รอด
ครับ
นี่แหละ ใครจะจ้าง
ครับ
จะเอาเงินเดือนที่ไหนเพราะเราติดค่านิยมสังคม
อืม
เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์เรื่อง
ยศถาบรรดาศักดิ์
เครื่องแบบ
ครับ
ใช่ไหม ผมก็ทำ บอกไม่ต้อง หลักการของบัณฑิตคืนถิ่นก็คืออาชีพอิสระ
ครับ
เลี้ยงตัวเอง
ครับ
ยืนบนลำแข้งตัวเองไม่ต้องรอเป็นนายตัวเองไม่ยอมเป็นลูกจ้างใคร ประกาศความเป็นไทยให้แก่ตัว พัฒนาจากเรื่องเล็กๆลงทุนน้อยๆ <coughs> ล้มไม่เจ็บ แล้วค่อยเติบใหญ่
อืม
ก็ทำ อยู่5 ปี
อืม
ก็มีบัณฑิตคืนถิ่นเข้าร่วมโครงการแล้วก็ประสบความสำเร็จ ตามแนวคิด ที่เรา ตั้งเป้าหมายไว้ก็ชื่นใจ ชื่นใจมากก็ คิดว่าเป็นโครงการที่ ต้องทำต่อ แต่ในระหว่างที่ทำโครงการบัณฑิตคืนถิ่น <coughs> ก็มีบัณฑิตคนหนึ่งถามว่า อาจารย์สมหมาย อย่าดีแต่พูด
อืม
เรียนเก่งพูดเก่ง
ครับ
อย่าเก่งแต่ทฤษฎี อย่าปากคาบคัมภีร์ แน่จริงไปทำให้ดู
ครับ
เอาแล้วสิทีนี้
อืม
มันก็ใช่เนาะ คือเรา สอนชกมวยแต่ไม่เคยขึ้นเวทีชกนี่มันไม่ได้นะ
ครับ
แน่จริงไปทำให้ดู คำนี้เป็นคำที่บัณฑิตท้าทาย
อืม
ทีนี้ผมก็มาคิดถึงตัวเอง ผมจะไปทำให้ดูได้ยังไง
ครับ
ผมไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง
อือฮึ
แม้แต่เท่าฝ่ามือ
อืม
นะครับ เสร็จแล้ว แต่ก็รับคำท้า อ่ะเราต้องหาที่ดิน
ครับ
ก็ขวนขวายหาที่ดิน ขณะเดียวกันนักศึกษาปริญญาโทที่เราสอนนะ
อืม
ซึ่งเป็นนักศึกษาประจำ วันหนึ่งผมเข้าสอนชั่วโมงแรกของการเปิดเทอม มีนักศึกษาหญิงท่านหนึ่งถามผมว่า อาจารย์หนูจะจบวันไหน
อืม
เอ้า มันเพิ่งเปิดเรียนวันแรกคุณจะจบแล้วหรือเนี่ย ผมก็ว่าคำถามมันไม่ยากหรอกมันง่ายๆแต่ถ้าคิดให้ดีเนี่ย
อืม
ผมก็คิดนะ ผมก็มาคิดว่า
อืม
เฮ้ย เขาไม่ต้องการอะไรนะเขาไม่ต้องการความรู้ ไม่เหมือนเราที่ไปเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงถูกไหม
ครับ
เพราะเราอยากได้ ความรู้จาก พระอาจารย์เหล่านั้น มาพัฒนาชาติบ้านเมืองเรามาแก้ปัญหา แต่ลูกศิษย์เราอ่ะ เขาต้องการกระดาษใบเดียว
อืม
เป็นบัตรผ่านเป็นตั๋วผ่านขึ้นไปสู่ที่สูง พอเขาถามว่าหนูจะจบวันไหน วันนั้นผมคิดมาก แล้วผมก็สรุปกับตัวเองว่า ผมกำลังทำหน้าที่อยู่ ผมมาสอนนกที่บินเป็นแล้วเนี่ยคือจบปริญญาตรีแล้วเนี่ย ให้บินเก่งบินไกลให้ปีกแข็ง แล้วบินจนไม่กลับรวงรัง แต่ถ้าเราเก่งจริง ทำไมเราไม่ออกไปช่วย ญาติพี่น้องเราที่เป็นชาวไร่ชาวนาอยู่ในชนบท
อืม
ไม่ให้โดนขาดเราคนเดียวเนี่ยเขาไม่เจ๊งหรอก อย่าอวดดี แต่หลังจากผมออกมา ได้ระยะหนึ่งหลักสูตรที่ผมดูแลอยู่ก็ปิด
โอ้
เพราะ ทำไมเราไม่ไปช่วยชาวบ้านช่วยชาวไร่ชาวนาให้เขาลืมตาอ้าปาก ให้เขาลุกขึ้นมากินข้าวต้มได้ นี่แหละเป็นพลังเป็นแรงเสริมอีกอันหนึ่งที่นอกจากความฝันที่เราอยากจะเป็นเกษตรกรเราอยากจะช่วยคนเหล่านี้ คุณไม่ต้องไปช่วยหรอกไอ้นกที่มันบินเป็นแล้วอ่ะ ก็เลยมาหาที่ดินก็มาเจอที่ตรงนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ดินศรีสะเกษที่เราเกิด
อืม
เพราะมันเป็นดินแดง
ดินแดง
ไอ้เรามันเกิดดินทราย
ดินทราย
<laughs> มันก็เลยแปลกว่ามันมีดินอย่างนี้อยู่ในศรีสะเกษเองก็เลย
อืม
เนี่ยได้ตัดสินใจมาเลือกตรงนี้ตั้งแต่ปี 32 นับถึงปีนี้ปี66นะครับ2566 ก็34
อืม อืม
ปี ที่มาทำเกษตรตรงนี้
มาเจอยังไงมาเจอมาเห็นยังไง
ลูกศิษย์ในหมู่บ้านที่เป็นบัณฑิตคืนถิ่นเนี่ยพามาดู
<coughs> ลูกศิษย์ อ๋อ อืม
คือผมก็อยากได้ที่ดินก็
อืม
ท้าทายให้ผมทำให้ดูนี่ใช่ไหม
อืม
กันเขาหัวกัน
อ๋อ
คือถ้าจะเอาต้องเอาหมด
ต้องเอาหมดอืม
หรือจะเอามากกว่านี้ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อย200ต้องเอา
อืม
จะเอา400ก็ได้600ก็ได้ใครๆก็อยากขาย
อืม
คือตรงนี้มันเป็นตีนเขาเป็นตีนของเทือกเขาพนมดงรัก
อืม
ทีนี้มัน
ยุคนั้น20,000ยุคนี้เท่าไหร่อ่ะ
น่าจะ 5-6 แสน
อืมห่างกันเนาะ
ไม่หนี
อืมเคยซื้อไร่ละ20,000เดี๋ยวนี้ปาไปไร่ละ5-6
500,000
แสน
ถ้ามีทุเรียนด้วยก็ 700,000 800,000
อืม
ถ้าทุเรียนให้ผลผลิตแล้วก็อาจจะเป็นล้าน
ครับ
ทีนี้ มาก็ทำเป็นตัวอย่าง
ครับ เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นเลยก็
มีป่ามีอะไรไหมหรือยังไงแบบไหนมา
เป็นที่โล่ง
ที่โล่งเลย
เพราะเป็นพืชล้มลุก เป็นพวก
อืม
ข้าวโพดมันสำปะหลังฟักทอง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไอ้พวกเนี้ย
โอ้เป็นไร่ของไร่เก่าของเขา
เป็นไร่เก่าเขา
ไร่เก่าที่เขาทำเขาไม่ได้ทำอย่างนี้แต่ก่อนนะ
มาซื้อเขา ไม่มีต้นไม้เลย
เออ
หมวกหลุดจากหัวนี่ไปเก็บ นู่น
ปลิวว่อนเลยเพราะ
<laughs> ลมพัดกลิ้ง
อ๋อ
มันโล่ง
ไปติดสวนมันโล่งโล่งหมดเลยไม่มีต้นไม้เลย
ครับมันโล่ง เพราะนี้มันสูงแล้วมันโล่ง
เพราะฉะนั้น
อืม
มาถึงแลนด์นี้ตรงนี้เนี่ย ที่เห็นสีเขียวทั้งหมด
อืม
ผมจะไม่ชี้อย่างนี้
ครับ
ผมจะชี้อย่างนี้เลยเนี่ย
อืม
คือมันใช่หมดเลยที่ผมปลูก
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้น ชี้ต้นไหนก็ได้ครับผมปลูกหมด
อาจารย์เริ่มปลูก
แต่มาปีแรกเนี่ย
อืม
เราก็ จะทำให้ดู
อืม
คืออาจารย์นำร่องเขาก่อนใช่ไหมนำร่องชาวบ้านที่อยู่ข้างๆก่อนใช่ไหมเนี่ยที่ปลูกกันเนี่ย
ก็ปาก ใช่คือนำร่องเพราะว่าเขาปลูกล้มลุก
อืม
ผมก็
เรามาฟื้นต้นไม้ก่อน
พูดว่า ไอ้ต้นไม้ล้มลุกไม่เป็นไรหรอกแต่คนล้มแล้วมันจะไม่ลุก
อืม
อืม
ครับ
ในระยะยาวจะทำไมไม่ปลูกพืชยืนต้น
อืม
ก็เกิดแรงต้าน
อืมเอามีแรงต้าน
เยอะมากเยอะมาก 100%
อืมว่าไม่ประสบผลสำเร็จหรอก หรือยังไง
คือเขาก็ท้าทายเหมือนเดิม
ท้าทาย
ไม่ต้องพูด
อ่าเขาไม่เอาตามด้วย
แน่จริงทำให้ดู
เออ
อืม
ขอให้ประสบความสำเร็จ
อาจารย์ลงอะไรก่อนอันดับแรก
คือมาตอนนั้นเนี่ย เราก็คลั่งมาก
อืม
อย่างเดียวเลยไม่พูดภาษาอื่น
ครับ
มะม่วงเท่านั้น
นะ
<coughs> ก็ ที่เห็นเขียวๆนี่นะก็ปลูกปีเดียวนะครับ
อืม
เต็มพื้นที่
อ่า
9 ปีแรกนี่ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีถนนลาดยาง
อืม
แล้วเอาน้ำที่ไหนรดมัน
น้ำจากฟ้า
อืม
อืมอ๋อ
เพราะดินเขาได้อยู่แล้ว
น้ำผิวดินตรงนี้ไม่มีห้วยไม่มีคลองส่งน้ำไม่มีชลประทาน
ไม่มี ใช่ รอน้ำฝนอย่างเดียว
รอฝนอย่างเดียวกับน้ำใต้ดินถ้าหาเจอ
อืมอืม
ทีนี้ เราก็เชื่อ เพราะว่าเราเรียนเรื่องน้ำมาจากสาธารณสุข
ครับ
ครับ
ก็สุดยอดน้ำจากฟ้าที่นี่เนี่ยมันจะฝนตกต้องตามฤดูกาลทุกปีไม่มีทิ้ง
อ๋อไม่มีทิ้งอืม
ใช่
อันนั้นอันที่หนึ่งละอุ่นใจ
น้ำจากฟ้านะ
อืม
เพราะว่าเราได้รับอิทธิพลจากเทือกเขาพนมดงรักจากเขมรจากกัมพูชา
คือเขาลง เขาจะตก
อืม
อืม
เพราะจากนี้ไปถ้าชี้ไปตรงนี้มัน30 กิโลถึงชายแดน
เป็นชายแดน
ครับ
กัมพูชา
คือแถวนี้เป็นถิ่นดงฝนเลย
ดงฝนคือฝนตรงนี้จะเป็นฝนจาก ภาคตะวันออกของประเทศไทย
ครับ
ครับ
ตรงฤดูเปี้ยเลย
คือถ้าพยากรณ์อากาศว่า ภาคตะวันออกฝนจะตก 40-60% นะ เราจะได้หางมันพอดี
ครับ
อ๋อ
หัวมันจะตกที่โน่นท่วมที่โน่น
หัวตกที่นู่นเออ
ครับ
แต่หางจะตกที่นี่
นี่หางมาที่นี่
ครับ
ไม่พลาดเลย
ถ้า
ไม่พลาดมาตามสันเขานี่แหละ
ดูแผนที่ มันจะข้ามกัมพูชามา
อ่า ครับ
นะ สองก็คือ เราเชื่อว่าใต้ดินต้องมีน้ำ
อืม
อืม
แต่ที่มันน่ากลัวก็คือว่าจังหวัดศรีสะเกษเราเนี่ย มันถูก ขนานนามว่าเป็นจังหวัดแห้งแล้งยากจน
อืมสมัยนั้นในยุคนั้นอ่ะใช่
คนกินดิน ผีปอบ
ใช่
ครับ
ยุคกินดินยุค
ใช่ไหมยุคนั้นน่ะคืออะไรที่ไม่เข้าท่าอยู่ศรีสะเกษหมด
ใช่ ใช่
แล้วก็เป็นจังหวัดที่ เคยถูกประเมินแล้วก็ยากจนที่สุดในประเทศไทย
ครับ
ครับ
ทีนี้ ไอ้อุดมการณ์นี้เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
ผมก็ว่า แล้งยังไงมันก็ไม่แล้งไปกว่าอิสราเอลหรอกวะ
อืม
เขายังปลูกพืชในทะเลทรายได้ ไอ้เรามันฝนก็มี
อืม
น้ำก็มี
ครับ
เพียงแต่เราไม่รู้จักกักเก็บ ไม่รู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์
ครับ
นั่นแหละคือคำท้าทาย ไม่ใช่ว่าแค่นี้แล้วเราหนี
อืมอืม
ทิ้งถิ่นให้หมด
อืม
แล้วก็บอกเพื่อน เฮ้ยจะไปทำไร่ ที่ไหนวะศรีสะเกษไปเยี่ยมหน่อยนะอุ้ยไม่ไปศรีสะเกษ
อืม
นึกว่าไปทำอยู่แถวเมืองกาญแถวเชียงใหม่
อืม อืม
ขึ้นเหนือ
เพราะว่าภาพติดตามศรีสะเกษคือแห้งแล้งอ่า
แห้งแล้ง คือไม่เป็นภาพลบหมดเลย
อ่า
นะครับ แต่ผมบอกไม่เป็นไร เฮ้ยไกล ไกลยังไงมันก็อยู่ในแผนที่ประเทศไทย
ครับ
มันไม่หลุดออกนอกชายแดน คือเราอยู่อเมริกานานแล้วก็แบบ ประเทศไทยก็ขนาด พื้นที่ใกล้ๆกับรัฐเท็กซัสแค่นั้นเอง
อือฮึ
เพราะมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรไม่ได้ไกล ก็ มาทำ คาบคัมภีร์มะม่วงมามะม่วงอย่างเดียว
อืมประมาณกี่ต้นฮะช่วงแรก
ปีแรกก็ไม่ช่วงแรกปีเดียวเลยลงเลย150 ไร่
ๆโอ้
สวนยางนี่มะม่วงทั้งนั้นนะครับ
อ๋อ
ตรงนี้มะม่วงหมดเนี่ยที่เป็นทุเรียนนี่นะ
มะม่วงหมดเลยอ๋อครับ
ยางนี่มะม่วงตรงที่เรานั่งก็มะม่วง
ช่วงนั้นใส่ ใส่มะม่วงพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์ดี
พันธุ์ดี
ไม่ใช่มะม่วงพื้นบ้าน
อืม
ก็เอาพันธุ์มาจากแปดริ้ว
ครับ
ก็ไปเห็นมะม่วงพันธุ์ดีเขาอู้ทำไมบ้านเรามันไม่มี
มันดูมันใหญ่นะ อืม
บ้านเรามีแต่มะม่วงกะล่อนมะม่วงน้อยมะม่วงเปรี้ยวใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ก็ ที่ปลูกก็มีน้ำดอกไม้เขียวเสวยมะม่วงแรด ฟ้าลั่น
อะไร
ทองดำ คือเป็นชื่อที่ไม่เคยได้ยินในภาคอีสาน
อืม
สมัยนั้นนะ
ครับ
ปลูกไป150 ไร่ แต่เนื่องจากมะม่วงเป็นไม้ยืนต้นเพราะเราต้องการเปลี่ยนความคิดของเกษตรกรด้วยว่าต้องปลูกพืชยืนต้นด้วย
ครับ
เราก็โต้แย้ง กว่ามันจะโตกว่ามันจะให้ผลจะกินอะไรจะไม่ตายก่อนบอก
อืม
นี่คือข้อโต้แย้งที่มัน
ครับ
ถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ <laughs>
เนี่ย เราก็บอกก็ปลูกพืชแซมไปใช่ไหมมันไม่โตพรวดพลาดใช่ไหม
อืม ครับ
3 ปีแรกมันก็แซมได้อยู่ทรงพุ่มมันยังไม่ชนกัน
อืม
ก็เฮ็ดให้เบิ้งที่ล่ะทำให้ดูก็ทำให้ดู <laughs> แล้วก็ปลูกเพื่อล้มลุก
ครับ
จนวันนี้เราไม่ปลูกแล้ว
อืม
ตอนแรกก็ปลูกถั่วลิสง รัดเลย100 ไร่
อืม
ขายได้เงินอยู่ 340,000
อืม
แต่หักลบกบต้นทุนศูนย์เท่ากับศูนย์
สุด <laughs>
ได้แต่ปุ๋ยคือต้นถั่ว
ได้แต่ปุ๋ยเออได้แต่ปุ๋ยก็ต้นถั่ว
สัตว์ปลูกกระเทียม20 ไร่ไม่ได้ขายสักหัวปลูกพริก 20 ไร่ไม่ได้ขายสักเม็ด
อืม
เป็นไรฮะ
อืม
ราคาตก
อืม
กระเทียมศรีสะเกษตอนนี้เนี่ยกระเทียมที่ กระเทียมไทยเราตอนนี้กิโล120 200ตอนผมปลูก9
อืม
บาท
อืม
<laughs> ผมแขวนเอาไว้ให้ฟอทิ้ง
อืมพริกก็ปลูก
ปีที่3ปลูกฟักทอง
อืม
โอ้ปีนั้นฟักทองเก็บทีเป็นรถ10 ล้อนะ2 คันนะ
ครับ
ถ้าราคาแบบทุกวันนี้ผมรวยเลยผมได้เงิน แต่ตอนผมปลูกกิโล50 สตางค์
โอ้
<laughs> โอ้ ปีที่3มาปลูกมะละกอ ตอนนี้ได้เงิน ปลูกด้วยความเจ็บใจที่ว่าคนอีสานมันกินตำบักหุ่งส้มตำ
ครับ
4 เวลา
ครับ
ตื่นมาส้มตำเที่ยงส้มตำเย็นส้มตำตอนดึกยังส้มตำ
ใช่ อืมอืม
แต่กินมะละกอจากดำเนิ
อืม
อืม
นสะดวกจากเมืองกาญจากสุพรรณจากปากช่อง
อ๋อ
อืมมะละกอบ้านตัวเองไม่ค่อยมีขาย
มีแต่กระป๊อกกระแป๊กใช่ไหม
ไม่ก็ลูกลูกเล็กๆอืม
ทำไมเรากินกันทั้งเป็นอาหารหลักเลยทำไมเราไม่ปลูก
อืม
ผมว่าปลูก100 ไร่
ครับ
ไปเอาเมล็ดพันธุ์มาจากดำเนิน
ครับ
อืม
2 ปี๊บอ่ะสองปี๊บสี่เหลี่ยมอ่ะ
อืม
ใหญ่ๆเลย ปี๊บละ 4,000 โอ้ไม่เคยซื้อเมล็ดพันธุ์แพงขนาดนี้ ปลูกไปครึ่งหนึ่ง100 ไร่ พอมะละกอออกลูก ผมส่งมะละกอ ตีกลับไปถึงปากช่องส่งเข้ากรุงเทพ ส่งไป อุบล ยโส มุกดาหารยันหนองคายมะละกอผม
ไม่มีคนมารับใช่ไหมครับมีนายทุนมารับ
มีคนมารับปลื้มใจเนาะ
อืม
อืม
ดีใจอ่ะ นั่นแหละ เพื่อจะรอมะม่วง
ครับ
จนปีที่4มะม่วงเริ่มออกลูกนิดๆหน่อยๆปีที่5เริ่มดก ระหว่างนี้ก็เป็นหนี้ ต้นไม่จ่ายดอกไม่จ่าย <laughs> ดอกไม่ชำระ นี่ก็พอกพูน
อืม
ขึ้นไป ชนเพดานอยู่ 6.5 ล้าน
อืม ครับ
ทีนี้พอ มะม่วงออกลูกเราก็ชื่นใจก็ไปขายเอง
ครับ
ทำตลาดเอง แต่มะม่วงที่นี่ตอนนั้นผมส่งห้างทั้งหมดในกรุงเทพ
อ๋อ25
ส่งเอง นะครับ
ได้ไหมมะม่วง
ได้เงิน
อืม
โอ้ได้เงินเยอะ ล้างหนี้
อืม
อืม
ปีที่8 6 7 8
อืม
3 ปี ล้างหนี้ ราคาออกจากสวนเนี่ย50 บาท
อืม
เฉลี่ย
เฉลี่ย
แล้วไม่พอขาย
ไม่พอขาย
โอ้แย่งกันซื้อ มะม่วงที่นี่ผลผลิตตอนนั้นจะอยู่ที่ปีละ200 ตัน
โอ้
เพราะมัน 4,200 ต้น
ครับ
150 ไร่ พอปีที่9ดิ่งพระสุธา ราคาจาก 4-50 บาท
อืมตก
เหลือ15 บาท
อืม
ปีที่10เหลือ5 บาท
อืม
มะม่วงพันธุ์ดีนี่
ครับ
แต่มะม่วงแก้ว10 บาท
ยัง
มันกลับทางกันน่ะ
อืม
ผมก็เลย ตอบโจทย์ว่ามันเอาไว้ไม่ได้
ตัด
อืม
ก็เลยเอามะม่วงออกแต่ไม่ใช่เอาออกทีเดียวนะ
ครับ
ค่อยๆเอาออกรู้สึกเสียดาย <laughs> แล้วก็แทรกเข้าไปด้วยทุเรียน แล้วก็ทางนี้ก็เอายางพาราใส่ เนาะ แต่ว่า
ทุเรียนเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ปีเท่าไหร่ เริ่มแรก
ทุเรียนตอนนี้มัน10 ปี
10 ปีแล้ว
ครับ
ขายมาได้กี่ชุดแล้วครับเนี่ย
4 ปีอะ
4 ปีชุดแล้ว
ครับ
ชุดที่ผ่านมานี่ประมาณกี่ตัน
ปีกายเท่าไหร่10 ตัน 10 ตัน 20 ตันประมาณ20
โอ้
ปีนี้ก็จะเอา ต้นละ15 ลูก เพราะทุเรียนเรา 1,200 ต้น
เราไม่ได้เอาไว้เยอะ ต้นละ10 กว่าลูก
เฉลี่ยเอาเฉลี่ย
ครับเฉลี่ยเพื่อเอาลูกโต
เอาไม่เอาโตเอาแค่2 กิโล
เอาลูกขนาดใหญ่เลยมาตรฐานมัน
ถ้าได้ตามนั้นก็
เอาอย่างยังไปเอายัง
เราก็จะได้ประมาณ30 ตัน
อืม
<coughs> ทีนี้
แต่ต้นไม่มา ไม่ได้แต่ดี
พอมาเรื่องต้นไม้ <coughs> ปีแรกก็ ปลูกยูคารอบไร่
อ๋อปลูกยูคาด้วยอืม
เพราะอะไรครับปลูกยูคา
ต้องการความร่มรื่น
ปลูกเม็ดเดียว
อืม
ระยะห่างเม็ดเดียวเม็ดเดียวเป็นแถวเลยเหยียบเส้นปลูกเลย
เพื่อเป็นรอบ
เป็นรอบรอบไร่เลยใช่ไหม
ครับ
ช่วงที่ยูคาก็
โด ยคิดว่าพอเขา3 ปีหรือ4 ปีเราจะตัด
ตัด
ไว้3 เมตร
อืม
ให้เป็น
แล้วทำเสารั้ว
ตามเสารั้ว
อ๋อ
เป็น
อ๋อนี่แนวคิด
เป็นรอบรั้วไปเลย
เสาลวดหนามมาตีใส่
แนวคิดอืมแนวคิด
อ๋อความคิดของเรา
ครับ ปลูกไป 2,500 ต้น
อืม
ปลูกได้อาทิตย์หนึ่ง
อืม
เพื่อนบ้านข้างเคียงก็มายกมือไหว้
อืม
โอ้อย่าปลูกเถอะยูคามันจะหงำ
ถูกต้อง
อ๋องามพืชเขา
อืม
ครับ
ใบมัน
พาผู้ใหญ่บ้านพากรรมการหมู่บ้านมาขอร้อง
อืม
เขาพอพูดว่ามันจะงำเนี่ยเขาก็ไม่ว่าอะไร ก็กลับไป
อืม
เราก็มาคิด ถ้ามันไม่ถูกใจเพื่อนบ้านเนาะเราก็อย่าไปทำใช่ไหม
อืม
ก็ถอนออกหมดเลย
อ๋อ
เรียบเลย
โอ้
นะ ก็ไม่หมดอ่ะข้างหลังมันหลงอยู่เพราะตอนปลูกมันต้นนิดเดียว
อืม
มันเหี่ยวใบไม้บัง เหลืออยู่ประมาณ10 ต้นข้างหลัง ตอนนี้ก็นี่ โอ้โหไม่หมดแล้ว
โอ้โหใหญ่
เท่านี้ ก็มา เราก็ยังอยากปลูก ไม้ริมรั้วเหมือนเดิม
ครับ
ก็ขับรถไป ตามถนนศรีสะเกษเรานี่แหละก็เห็นต้นสักมันขึ้น
ครับ
มันขึ้นได้นี่ว่าบ้านเรา
อืม
แต่ตอนเป็นเด็กนี่ไม่เคยรู้จักหรอกต้นสักต้นอะไรไม่เคยรู้
ไม่เคยรู้จักรู้จัก ไม่เคยเลย
ส้มโอไม่เคยเห็นเงาะไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยรู้จัก
แถวบ้านหนองดุมจะมีอะไร
ไม่มี
ก็เลยปลูกไม้สัก นะครับ